หืม ตรงนี้เป็นอิหยัง มาเบิ่งกันรอบก่อนค่ะพี่น้อง มันเข้ามาต่อเนื่องเลยเด้อพี่น้องเด้อแต่วันที่ยี่สิบแปดนะเขานะ ยี่สิบแปดกับเขาหนึ่งแปดแปดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ให้เบิ่งหลักฐาน หลักฐานเคยเฮ็ดมามันเข้าต่อเนื่องวันที่ยี่สิบแปด ก็เข้าตัวนี้จ้ะมันออกตัวนี้เด้อ อ่าผ่านไป ที่ยี่สิบแปด อันนี้ที่ยี่สิบหกเนาะที่หกยี่สิบหกก้อนยี่สิบแปดเนาะพี่น้องเนาะก็เข้าแปดห้านี่เนาะเข้าแปดห้าล่างนี่เด้อ ถูกไป เด้อหลักฐานมีอ้างอิงนะจ๊ะอันนี้ก็วันที่ยี่สิบสามพี่น้อง ที่ยี่สิบสามก็เข้าโต๊ดแปดสองแปดสองเจ็ดเด้อเข้าโต๊ดมันออกเจ็ดสองเนี่ยนี่ถูกถือว่าถูกอยู่ เลขสองตัวว่าเขาแต่ว่ามันมาเข้า ตัวนี้ตัวโต๊ดจ้าวันที่ยี่สิบสามอ่าผ่านไป ที่ยี่สิบหกก็เข้าแปดห้าอ่า เข้าต่อเนื่องเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้วันที่หนึ่งที่หนึ่งก็เข้ายี่สิบเจ็ดเข้าสองเจ็ด นี่วันที่หนึ่งที่หนึ่งมีนาบางยานี่จ้าพี่น้องหนึ่งมีนาก็เข้าสองเจ็ดนะจ้าเข้าบนตรงเป๊ะด้วยจ้า เลขก็ออกตัวนี้อ่าผ่านไปเลขสามตัวศูนย์ไม่มันมีศูนย์จ้ามันติดแต่ตัวนี้เนาะถูก ผ่านไป แล้วทีนี้วันที่สี่วันสี่เมื่อคืนนี่พี่น้องเด้อ หลักฐานมีอ้างอิงนะคะ ใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่าน คอมเมนต์กันอย่างสร้างสรรค์ค่ะพี่น้องใครคอมเมนต์มาบ่ดีคำปินบล็อกออกเลยนะค่ะเด้อบ่ให้ว่ากันเด้อเดี๋ยวมันจะผิดกฎชุมชนของ YouTube เพิ่นจ้า คอมเมนต์กันมาอย่างสุภาพเรียบร้อย ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เอาไว้ดูเป็นแนวทาง ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร เราไม่ได้จับมือใครซื้อเนาะอยากดูก็ดูไม่อยากดูก็ไม่ต้องดู เติมเน็ตเสียเงินแล้วอยากดูของใครก็เป็นสิทธิ์ของเรานะ อ่าจบผ่านไป สูตรพิชิตความรวยจ้า ตัวนี้มันก็เข้าหนึ่งห้าแล้วพี่น้องเนาะ ถ้ามันมาสามตัวนี่เอาเก้านี่เอาเก้ามาใส่เนาะนี่เนาะหนึ่งห้า มันไม่มาสามตัว มันมาแค่สองตัวหนึ่งห้าแล้วก็พอใจแล้วเนาะนี่เนาะสองตัวบนเนาะ สองตัวบนหนึ่งห้านะจ๊ะอ่าจบผ่านไป ทีนี้เอาสูตรนี้เหมือนเดิมนะสูตรพิชิตความรวยเนี่ย สูตรพิชิตความรวยนะ มา ว่าไปมันยาวมันยืดพี่น้องมันลงกันต่อ อ้าวเด่นเด่นมาก่อนเลยนะ ไม่รู้ว่างวดนี้มันจะเข้าหรือเปล่านะอ่าหวยมันมีเข้ามีหลุดเอาไว้ดูเป็นแนวทางจ้ะ เราไม่ได้ว่าของเราจะเข้าทุกงวดเด้อแต่เข้าติดต่อกันมาสิบงวดแล้วจ้ะเพิ่งลงให้ห้าหกงวดนี่แหละ บางทีก็มาสามตัวเคยบอกไปแหละค่ะว่าบางทีก็มาครบสามตัวบางทีก็มาสองตัว งวดที่แล้วก็มาสองตัวงวดนี้ก็มาสองตัวเด้อพี่น้องเด้อ งวดนั้นมันก็มาตรงโต๊ดเจ็ดสองเจ็ดมันออกเจ็ดเจ็ดสอง หลายงวดอยู่ค่ะอ่ะงวดนี้มา มามาเด่นสี่ห้า จับคู่ จับคู่ได้ เห็นบ่พี่น้อง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้าอ่าหนึ่งหามาอีกเขาบ่มาเขาก็ตัดออกได้อพี่น้องเด้อ สองสี่ สองห้า แล้วก็มาห้าห้าเลขงวดนี้มันมาตองพี่น้องตองมันก็เลยได้สองสี่หกเจ็ดตัว มันเลยบ่มาครบแปดเนาะ อ่าได้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวค่อยสิเด่นให้ที่หลังค่ะพี่น้องเอาสามตัวไปก่อน อันนี้สองตัวจ้ะ สองสี่หกเจ็ดเจ็ดคู่ สองตัวเจ็ดคู่แบบนี้สามตัว สามตัวโต๊ด อันนี้ก็ลงไปลงไปเนาะพี่น้องเนาะตามสูตรเนาะบางทีก็มาครบสามตัวนะเคยออกอยู่นะสองเจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดนะนะ ทีนี้ก็ลงให้อีกค่ะ ใครชอบโต๊ดก็โต๊ดใครไม่ชอบโต๊ดก็เอาสองตัวไปเล่นจ้ะบางทีก็มาครบสามตัวบางทีก็มาสองตัว อ่า ศูนย์ สี่ห้า ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่งสี่ ห้า หนึ่งห้าห้า สอง สี่ห้า สองห้าห้าอ่าอ่า หวยมาอย่างนี้ก็มาอย่างนี้แล้วพี่น้องเนาะไปตามสูตรเด้อ แล้วทีนี้จะเด่นให้ยังไง เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ ตัวนี้นี่มันมันติดซีติดหาเนาะพี่น้องเนาะ เด่นให้เลยนะเด่นให้หมดนี่แหละ เอาไปซื้อเอาโลดเด่นเอาหมดงวดนี้เด่นเด่นติดห้าติดติดหมดเลยจ้าติดเด่นหมดเลย นะ มันมาติดเด่นหมดเลยนะ นะ แคปหน้าจอเลยค่ะหวยลาวพัฒนาจ้ะ วันพุธที่หกนี่เด้อพี่น้อง มื้ออื่นเด้อ ไม่ชอบก็มองผ่านๆเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกิ้งกิ้ง เอากันไปรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ